เชาเชา สุนัขผู้มีเอกลักษณ์และเสน่ห์เฉพาะตัว มาดูกันว่ามี 5 วิธีดูแลที่เจ้าของควรรู้ 1. แปรงขนทุกวัน ขนสองชั้นหนาแน่นต้องแปรงอย่างน้อยวันละครั้ง ป้องกันขนติดและตกเป็นก้อน 2. ระวังความร้อน เชาเชาทนร้อนไม่ได้ จัดห้องที่เย็น มีแอร์หรือพัดลม ควรหลีกเลี่ยงออกแดดช่วงกลางวัน 3. ฝึกเข้าสังคมตั้งแต่เด็ก ฝึกให้คุ้นเคยกับคนและสุนัขอื่น ใช้วิธีการเสริมแรงเชิงบวก อดทนและสม่ำเสมอ 4. ตรวจสุขภาพประจำ เช็คตาทุกวัน เพราะมีปัญหาตาได้ง่าย ตรวจหูสัปดาห์ละครั้ง พบสัตวแพทย์ทุก 6 เดือน 5. ออกกำลังกายพอดีพอดี เดินเล่นเช้าเย็นวันละ 30-45 นาที หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนัก ดูแลพวกเขาด้วยใจ และนี่คือ 5 วิธีง่ายๆ ที่ช่วยให้เชาเชาของคุณมีชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขค่ะ คลิปหน้าเราจะไปทำความรู้จักกับน้องๆในแง่มุมไหน คอยติดตามนะคะ